เลวทรามต่ำช้าสุดๆไปเลยเจ้าแซทเทิลพอเขาได้ทำการข่มขู่และยื่นข้อเสนอที่เปรียบเสมือนเป็นการประหารชีวิตคูมะดีๆนี่เองครับโยสวัสดีเยาวรุ่นและนี่คือเสียงจากโปรด KOMNA คลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับตอนที่ทุกคนรอคอยว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมาลุยไปพร้อมกันได้เลยครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านแซทเทิลเนี่ยได้มีการบังคับให้คูมะนั้นกลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดและบังคับให้คูมะนั้นต้องเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นไซบอร์กที่ไร้จิตใจครับถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าทั้งตัวคูมะและบอนนี่นั้นจะต้องถูกจับกุมครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอเป็นแบบนี้คูมะเองก็ต้องยอมรับข้อเสนอยอมรับเงื่อนไขครับผมโดนเอาชีวิตบอนนี่มาข่มขู่กันสักขนาดนี้ครับแต่คูมะเองเนี่ยก็มีการเจรจาเพิ่มเติมครับให้รับรองเรื่องความปลอดภัยของบอนนี่ด้วยครับโดยการผ่าตัดคูมะและบอนนี่นั้นจำเป็นต้องใช้เวลาครับแล้วก็ทำที่เกาะเอ็กเฮดภายใต้การดูแลของคิซารุครับหลังจากที่ผ่าตัดสำเร็จแล้วบอนนี่เนี่ยก็กลับไปที่อาณาจักรซอเบตส่วนคูมะนั้นก็กลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดครับอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ครับการที่คูมะกลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยครับต้องทำงานภายใต้คำสั่งภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐบาลโลกนั่นเองนะหลังจากที่คูมะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเราก็จะได้เห็นปฏิกิริยาของพวกเราเจ็ดเทพโจรสลัดคนอื่นๆที่มีต่อคูมะด้วยครับในช่วงท้ายของตอนนี้คูมะเนี่ยมีการส่งจดหมายไปหาบอนนี่ครับโดยคูมะเนี่ยก็มีการกล่าวขอบคุณบอนนี่ด้วยนะและก่อนจบตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าคูมะเนี่ยมีการเดินทางไปที่หมู่บ้านฟูซาบ้านเกิดของลูฟี่ด้วยครับเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่เนื้อหาทั้งตอนเนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากมายสักเท่าไหร่ครับ อะไรหลายต่อหลายอย่างเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆวันพีซเนี่ยพอจะคาดการณ์พอจะคาดเดาได้แล้วใช่ไหมครับส่วนเรื่องการที่คูมะยอมรับการดัดแปลงเออเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันซับซ้อนนะเออเป็นเหตุผลที่แบบเรียบง่ายมากเลยนะโดนเอาชีวิตของลูกสาวบอนนี่เนี่ยมาข่มขู่ครับทำให้คูมะเนี่ยต้องยอมรับการดัดแปลงครับผมเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นไซบอร์กที่ไร้ความคิดและไร้จิตใจครับซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าไอการที่ดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็นไซบอร์กที่ไร้ความคิดและไร้จิตใจเนี่ยเออมันก็เหมือนกับการโดนโทษประหารดีๆนี่แหละครับเพราะฉะนั้นพอเชื่อมโยงเหตุผลก่อนหน้านี้ครับว่าทำไมเวก้าพังถึงไม่ยอมบอกความจริงให้กับบอนนี่รู้ครับแล้วก็ไม่อยากจะให้บอนนี่เนี่ยเข้าไปดูความทรงจำของคูมะครับตรงนี้เนี่ยคงจะประมาณว่าเวก้าพังและคูมะไม่อยากให้บอนนี่รู้ความจริงครับเพราะเดี๋ยวบอนนี่เนี่ยจะต้องมานั่งโทษตัวเองมานั่งเสียใจถึงการมีชีวิตอยู่ของตัวเองครับเพราะการที่คูมะและเวก้าพังพยายามที่จะดูแลปกป้องบอนนี่สุดชีวิตกันสักขนาดนี้ครับมันก็แลกมาซึ่งด้วยชีวิตของคูมะและทำให้คูมะนั้นได้กลายเป็นไซบอร์กที่ไร้ความรู้สึกและไร้จิตใจนั่นเองนะอ่ะน่าจะประมาณนี้นะและอีกหนึ่งเหตุผลที่เราเข้าใจเพิ่มเติมเลยเนี่ยนั่นก็คือทำไมบอนนี่ถึงโกรธแค้นแซทเทิลเป็นฟืนเป็นไฟเสียเหลือเกินครับก็นั่นแหละครับผมแซทเทิลเนี่ยเป็นคนข่มขู่คูมะนั่นเองนะ บอนนี่ก็เลยแบบโกรธแซทเทิลมากครับแล้วก็บอกว่าแกเจ้าแซทเทิลแกเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อของฉันนะบอนนี่พอเห็นแซทเทิลเนี่ยก็รีบไปโจมตีแซทเทิลเลยทีเดียวเชียวนะส่วนตอนที่มีความเซอร์ไพรส์ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็คือการที่เราได้รู้ว่าคูมะครับกำลังเดินทางไปที่บ้านเกิดของลูฟี่นะเออก็แค่นั้นแหละครับผมไปทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวรอดูในตอนหน้าแล้วกันนะครับเท่ากับว่าภาพรวมนะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยไม่ได้ถึงกับเดือดหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะเออและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ